สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้กับเกมไม่ค่ะโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจพี่ใจพี่ใจพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราเล่นเราเล่นเราเล่น
เดี๋ยวฉันจะไปหา
ใจเย็น วันนี้ผมแต่งคลิปแบบ
ฉันจะไปหาหมูอ่ะ
เออช่างมัน ช่างมันอ่าเราแต่งคลิป
ฉันจะไปกินไก่
ให้เหมือนไฟในความคิดอะไรสักอย่าง
จะไปกินไก่ ฉันจะไปกิน กินไก่
ใจเย็น
กินไก่ ไปดีกว่า ฉันไปหาไก่
เฮ้ยเจ๊ไก่ไม่ใช่
ฉันไปหาอาหารดีกว่า
เพราะฉันเจอหมาหมาการกินหมาการกิน
จริงดิ
อืม
ไหน
กินแม่อยู่แป
เอ้ยแหลกรอก่อน
เลือกเลือก เลือกกินกิน เดินดิ เอาไอ้แหลกเหรอ
เออ
นี่พี่โมอยากกินปะเนี่ย
เจ๊อยู่ไหน
แต่หลังอะ
เออ
สโคปมันยังดิ
อย่า
เล่น
เออคนแหลกอ่ะมันคนแหลก
จริงดิ
โอ้จริงไม่คนแหลกเลยอ่ะ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ใช่
อย่างแรกก่อไฟ
เออ คุณผู้ชม
โอเคเราก่อไฟเสร็จแล้ว แล้วก็เอาน้ำมา
เจอหมูตั้งสองตัวเนี่ย คุณผู้ชม
จริงดิ อะจริงดิ
อะจริง
ใจเย็น
ตะโกนฮะ อะไร
โอ้โหเซ็นเซอร์ด้วยเซ็นเซอร์ด้วย โอ้โห
หมา หมาจัง โอ้หมู
แม่งเอ้ยโฆษณาได้ปิด อันเริ่มโอ้โหยังดีเลยจะไม่เสร็จอีกโอเค
หมูหาย
อะไร
อุ้ย
อะไร
หมูมันจุกอยู่
อ๋อมันสเต็ป
มันโจ๊กเกอร์
มันสเต็ป
มันเป็นโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
ใจเย็น
อาจารย์ ใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืม อะไรนะอย่าลืมอะไร
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
อ่า
ห้าม ห้ามกดคนนี้ครับคนนี้มันไม่ดีครับ
อย่าอย่ากดด้วยกดด้วยกดด้วยอ่าเฮ้ยหมูมันจ้องหน้าเราอ่ะ
เออว่ะอยากมันเตะอยากเตะมันเหรอ
อืมอืม เออ
ตอนนี้ได้ไหมไปเพียบเลยครับ สิบอันทำไม
อยาก
ทำไมเราโง่ทำไมเราไม่ไม่ครับอันนั้นแต่ทีแรกวะ ตัวครับอะแล้วก็มันทำนี้เอ้ยเอาวะ
เอา เอาดาบให้พี่ด้วย
เอ้ยเจแอปเปิลน่ะเจแอปเปิลน่ะคือมันไม่อยากมัว
เจ๋งเอาดาบพี่ด้วยนะ ครับดาบพี่ด้วยโอเค
เออ อุ้ยเจแอปเปิลว่ะเจแอปเปิลน่ะคือไม่อยากมัวเออเจอ
เปิ้ลจริงดิ
เจอจริง
ไม่เจอแอปเปิลทองบ้างอะ
ไม่เจอใครจะไปเจออ่ะฮะ
พามพาม เออสร้างบ้านตรงนี้
เอามาเอามาเลย
เฮ้ยวัว
อืม อืมเตะเอาไปพี่โม
อ่ะเอามา
ใช้งานแล้ว
โอเคช่างเถอะ ขายมันนะ
ใช้งาน
แต่ให้มันไม่พังก็พอ พามพามถูกแล้ว ได้ขนแกะกี่อันแล้วอ่ะ
ตอนนี้มันยังไม่ได้สักอัน
อ๋อ เดี๋ยวพี่ไปหาเอง
มันขุดเร็วอยู่ดีมันก็ขุดเร็วขึ้นนะ ว่าไหมคุณผู้ชม
อืม จ้า
อย่างเงียบอย่างเงียบเลย
จ้า
ไอ้ คำหยาบ โอเค
โอ้
ขุด เออแหลกเหมือนกันนะเนี่ยแหลกอยู่แหลกอยู่ อ่าโอ้ยไม่เสร็จอีก
แกะหาย
โอ้จะมันจะเยอะไปไหน
แกะหาย
เฮ้ย
ไม่ใช่แกะเราจะสนใจอุ๊ยเจอหมา อยากได้กระดูกอ่ะ
จริงดิ
จริงอยากได้กระดูกเฮ้ย มีคนมีแกะสองอันเลยเหรอ
โอ้ย
ไม่ตะกี้เห็นอันเดียวนะ เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เอ้ยเจ๋ง
เพลงมาเหมือนกัน
เจ๋งเอาขนแกะ ทิ้ง ดูละ
ทิ้งเลย
เจ๋งเอาขนแกะทิ้ง
ทิ้งอะไร
ทิ้งอยู่ตรงนั้นน่ะเนี่ยพี่ได้ขนแกะมาแล้วเนี่ย ฆ่าหนึ่งตัวได้สามอันหมดจ้า
จริงแม่ไอหมาป่ามันฆ่าเจ๊จริงเห็น
จริงดิ
จริงหมาป่ามันกัด แรงกระตัด
เออ น่าดีเนาะ โอ้โอ้โอ้ แหลกเลย
จะแม่ฆ่าเข้าใจไหม
ฉันเข้าใจเลยจริงๆเป็นเพลง เจ๋งอยู่นะ
มันเข้าใจ
เออ
เอาว่า
ไม่เป็นไร
ขุด
ไม่ก็คือเราจะสร้างบ้านตรงไหน
ขุด เออว่ะลืมไป
เออ
แล้วสร้างบ้านตรงที่อยู่ใกล้ๆเกิดไหมพอเราเกิดแล้ว
เจอแอปเปิลเจอแอปเปิลอ่าได้ละแอปเปิล
อ่ะจริงดิ พอเราเกิดแล้วก็เราก็อยู่บ้านเลย พี่โมจึงเลยไปเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันช่วย save มาเดี๋ยวมันช่วยนี้
โอ้ไม่ที่
มันช่วยที่เกิดของเราถ้าเกิดเราตายเราก็อยู่ตรงที่เดที่เตียงมันที่เรานอน
ใช่ครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเห็นคลิปนี้ก็คือ
ใช่ คลิปนี้ทำ
ต้องจำเอาไว้
คลิปนี้ทำจริงได้ใช่ คือเราตายปุ๊บ มามาที่บ้านเลยทุย
นี่เห็นไหมอะ ครับไอ้นั่นให้หน่อย
ครับเลย
ครับไอ้นั่น
ดาบหิน
อืม
โอเคเราเริ่ม
จุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บจิ๊บปุ๊บจิ๊บจิ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ลีชิฟักไม่แม่งขวานจะแตกแล้ว
อีจิ๊บปุ๊บจิ๊บปุ๊บปุ๊บจิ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 ๊ บจิ๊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 บ อืมอืมอืม
ดูหน้าจริงในชีวิตจริงก่อนดูหน้าจริงในชีวิตจริงก่อน
โอ้ อืม อืม
อะไร อะไร
อย่าจะตายแล้วเนี่ยดูดิ
อะไร อะไรอะไร
ยังไม่กินข้าวเลย มีหินไหมหินไหม
เฮ้ยยัง ยังไม่ลงถ้ำเลย
เออพี่พี่เห็นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอะ
ถ้ำ
ไม่อะอุโมงค์ พี่
สมเด็จ
พี่เห็นแร่
พระเจ้าอยู่หัว
พี่เห็นฐานด้วยแร่ฐานอืม
จริงดิ
เราน่าจะเอามา ผลิต
จริงดิ
ได้เออ
หมูเป้า
เฮ้ยลาวาลาวา
หมูเป้า
ลาวาทุกคนตรงนี้มีลาวาเจ๋ง
หมูเป้า หมูเป้า
ดูดิ
เออ
มาดูมาดูมาดู
หมูเป้า
มาดู จะมุกเปล่าอะไรฮะ เฮ้ยลาวา
เดี๋ยววะ
ไม่มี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 น้ำ
โอ้ย ว่าจะตกปะเนี่ย
ตกบ้าเลยนะไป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 ดูกัน
ไม่ตก เดี๋ยวก่อนแล้วพี่โออย่าตีเจนะจริงนี่ ไม่
ไม่ตีหรอกถ้าเจ๋งไม่ตีพี่นะ
อืม
อืม
อุ้ย
เฮ้ยคือแบบเราต้องอุดลาวานะ
อุ้ย อุ้ยจริงอะจริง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 
จริงดิจริงดิ
จริงจริง
จริงปะ ไหนๆให้คุณผู้ชมดิไหนๆ
นี่ อุ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม
เอ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งรอด้วย
เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นนั่นน่ะ
เจ๋งรอด้วยเจ๋ง
เฮ้ย
เอ้ย
ยังไม่ยังไม่มีที่กดหินอ้า เตือนไฟลวก
เหมือนกันเฮ้ยเฮ้ย
แน่ๆ เร็ว ไม่ก็
เอาไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหิน
ไม่แอมดูหรอก
เอาหินมา
เฮ้ย
เอาหินมาเอามาปักเนี่ยเนี่ย
ยัง